อ่อนอ้วยสวยอยู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ผักเกิดเองตามธรรมชาติพี่น้อง เหลี่ยมยุบยุบแม่พี่น้อง สวยเลือกได้อีหลีจ้ะ เบิ่ง ป๊าด ข่อยสิล้างแล้วข่อยก็สิลวก ส่งแจ่วบัดนี้ พี่น้องเบิ่ง งามคักบ่จ้ะ งามงาม อ่อนซ้อนเว้าแล้วก็ได้ ต้องฟ้าวกิน เดี๋ยวอีกบ่จัก 4-5 มื้อเพิ่นก็แก่หมดแล้วจ้ะ นี่จ้าหน้าตา หน้าตา หน้าตาของผักชีล้อมนะจ๊ะ กำลังงามพี่น้องเบิ่ง อ่อนอุ้ยสวยอยู่จ้ะ ว่าเหง้าเพิ่น ฮากเพิ่น พี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บผักอันนั้น ผักชีล้อมพี่น้อง ผักชีล้อม อันสิเอาไปอ่อม สิไปอ่อมไก่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยว่าสิไปเก็บผักอันนั้น ผักตำแยฝรั่งใส่กันอยู่จ้ะ ปลอด เขตปลอดเยี่ยวหมาเยี่ยวแมวนะจ๊ะ เยี่ยวแมวอาจสิบ่ปลอดพี่น้อง แต่ว่าเยี่ยวหมาน่ะปลอดจ้ะพี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้น อัน <laughs> Han är här, Katarina. <laughs> Han jagar mus. อันข่อยเว้ากับลูกอันเพื่อนบ้านนะ อันน้องเพิ่นมาถาเอิ้นหาแมวเพิ่น แมวเพิ่นมาเล่นกับข่อยพี่น้อง เพิ่นสิย้ายบ้านพี่น้อง ย้ายอพาร์ตเมนต์ เพิ่นย้ายงาน ก็เสียดายอยู่ มื้อนี้ก็เลยออกมา ปวดหูปวดตามาเบิ่งก่อนว่า เขาเจ้าว่าสิบ่เอาแมวไปว่าซั่น ก็ลีโตนแมวเนาะ แมวเพิ่นก็คุ้นนี่ล่ะ คุ้นอยู่กับที่นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย อันผักชีล้อมก็บ่โตบ่ทันใหญ่พี่น้อง นั่น เดี๋ยวข้อยสิพาไปเก็บอีกหม่องหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ อยู่สนามมัน พื้นที่หน้าแลเก็บเห็ด พวกคนเช่าบ้านน่ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่เก็บกินดอกฝรั่ง ฝรั่งบ่ฮู้ของแซ่บ น้องเบิ่ง มีแต่คนไทยตาดำนี่ล่ะ หัวดำนี่ล่ะมาเก็บ เขาเจ้าก็ว่าเจ้าเก็บหยังละน้อย เขาเจ้าถาม นี่พี่น้องเบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเบิ่ง เพิ่นขึ้นช้าเด้ ปีนี้หนาวโดน สวีเดนค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ข้อยสิไปขุดอันนั้น ขุดฮากอิหยังก็ล่ะ ฮากพันสิงโตให้พี่น้องเบิ่ง ข้อยเฮ็ดหยังบ่เป็นชิ้นเป็นอันเลยพี่น้อง เต้นหม่องนี้ไปหม่องนั้น เสร็จละ นี่จ้ะ พุ่น พี่ เสียม ออกเสียมใหม่ ประเดิมเสียมใหม่ สิเอาไปหาเห็ดปวกในป่า <laughs> สร้างว่าเนาะ ข่อยก็ได้ เข้าเด้พี่น้อง เสียมบ้านตบดอบเด้ บ้านข่อย ข่อยอยู่ศรีสะเกษ ไอ้หมู่บ้านเฮ็ดเสียมใกล้ๆ บ้านข่อยจ้ะนี่ นั่นเข้า อุ้ย เข้า เข้า เดี๋ยว เอา อัน นี่ล่ะ อัน กลนอยู่ที่เจ้าของแล้วพี่น้อง ถ้าไปกลนที่เขาเจ้า เขาเจ้าก็สิด่าเอาแล้วเนาะ ข่อยสิลองกลนเด้อพี่น้อง ผักชีล้อมมันเป็นหยังบ่ฮู้จักตายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นจังได เพิ่นฮาก การเฮ็ด การอันนี้เพิ่นเป็นจัง อู้ ขี้กระเดียน ขี้กระเดียน ขี้กระเดียนน้อยพี่น้อง เพิ่นเป็นจั่งซี้ เพิ่นบ่ตาย เพิ่นเป็นฮากหัว คือหญ้าแห้วหมูนั่นล่ะพี่น้องนั่น เพิ่นเป็นหัวจั่งซี้จ้ะ หน้าหนาวเพิ่นก็หลับ เพิ่นเป็นฮาก เจริญเติบโตแล้วก็ นี่ นี่พี่น้อง อันนั้น ผักชีล้อมจ้ะพี่น้อง หอมหอม ผักชีล้อมจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะแม่นหมดเลย แต่ข่อยสิบ่เก็บเอาหลาย ข่อยสิไปเก็บอีกใกล้สวนครัวข่อยพุ้น ข่อยสิไปขุดอันฟันสิงโตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ชีล้อม งามปานปลูกไว้พี่น้องเอ้ย งามคัก บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งามจ้ะ นี่ เอาไปลวก ตำแจ่วขึ้นแล้วก็ลวก ใส่อ่อมก็แซ่บเขาเจ้าว่า จ้ะพี่น้อง อวบๆ จ้ะ นี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ ผักชีล้อมเพิ่นว่า ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ ผักหญ้าคาโฮง ทางยุโรป กำลังงามจ้ะ ลอง โอ้ย ข่อยยังบ่เคยอ่อมเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ย คอเนาะ นี่จ้ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ มีแต่พี่น้อง ไปเก็บจากทางหน้า ทางสนามหญ้าหน้าบ้านมาอีก ก็อ้อมมาหลังบ้านจ้ะ โอ้ย อ้อมห้างอ้อมแอวอยู่ มีแต่ผักพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ บ่มีแต่ใบกระเทียมป่าล่ะจ้ะ ผักฟันสิงโตหลาย ผักเสี้ยนก็บ่มี ผักอันนั้นก็บ่มี ผักใบกระเทียมป่าก็บ่มีจ้ะ พี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย ค่ำละ ว่าสิมาเอาหุ่นหญ้าออกจากสวนได้ไหม บ่ทันฮอดไสอยู่ข่อย <coughs> อัน ตัวบักเห็บนั่นก็มัก มักกัดข่อยเด้พี่น้อง อันตัวบักเห็บป่านะจ้ะ บักเห็บอยู่นำสนามหญ้านี่พี่น้อง อันแฟสติ้ง แฟสติ้งนะจ้ะ ช่วงนี้ผักป่า ผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย คนกินก็กิน คนบ่กินก็บ่กิน อันแต่ว่าลูกข่อยกิน นั่งกินนำบ่เป็นเนาะ กิน แม่กินไปทั่วทีป เขาว่า แม่กินไปทั่วนะแม่นะ เขาว่า โอ้ กินแล้วมันแซ่บเนาะ สมัยใหม่เขาคงจะกินคือเฮาเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องเบิ่ง อู้ย งามแท้ ยอดบักใหญ่นึง อวบอวบ น้องเบิ่ง อ้าว ได้ทั้งลำเลย ชีล้อม ชีล้อมฝรั่งพุ้นนะ อวบอวบงามงาม มีอีกเด้อพี่น้อง โอ้ย สิมางามพร้อมกัน สิกินทันบ่ ข้อยว่า ช่วงนี้ ช่วงอากาศดีทั้งยุโรปนี่ โอ้ย พออยากหยุดงานติดกันแล้วพี่น้อง หยุดงานเข้าป่า เก็บผักป่า ผักเสี้ยน ผักบัวป่ากับพู้น ขับรถไปอีกไกลจ้ะ พี่น้องเบิ่ง อู้ เลือกเอาเลยเลยจ้ะ ยอดเหลี่ยมยุบยุบอยู่ อุ้ย ได้หลายล่ะ อันแฟนข่อย สามีข่อยว่าอีนี่เสียไปไสเนาะ นางน้อยนี่เสียไปไสเนาะ ว่า อาทิตย์นี้ อาทิตย์ก่อนหยุดงาน 4 มื้อ รวมเซเมสเตอร์ 2 มื้อ พักร้อน 2 มื้อพี่น้อง <coughs> อาทิตย์นี้ก็ได้หยุดอีก 3 มื้อ อุ้ย โชคดีแฮง โชคดีขนาดจ้ะ <coughs> ขออภัยพี่น้อง โอ้ย คอก็ได้ ต้องมียาอมตลอด อยู่กับคนดูดบุหรี่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง อวบๆ เลยจ้ะ ยอดเหลี่ยมยุบๆ อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เล็บมือ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปลงสวน เดี๋ยว ไปลู่สึ โอ้ย อีหยังล่ะ งามหลายก็เป็นตาย้าน ยอดผักก็ได้เนาะพี่น้อง เอาสิว่าไปถืกอีหยังเนาะ มันสิงามแท้เพิ่นว่า นี่จ้ะ พี่น้องบ่ โอ้ย มึงเจ้ พี่น้องบ่ โอ้ย งามแฮง ค่ำแล้วเด้ โอ้ย สิไปลวก ตำแจ่วขึ้น พี่น้อง ผักป่า ผักป่าสวีเดน ผักสวน ผักธรรมชาติเกิดเองจ้ะ งามอวบๆ โอ้ย เก็บเอาไปหลายๆ ก็สิไปกินอยู่ผู้เดียวนะพี่น้อง สิเมาผักซะละวะ บ่มีหมาพี่น้อง แค่ปวดหมาจ้ะ ฮักหมาอยู่แต่บ่ได้เลี้ยงหมาพี่น้องเอ้ย ไปใส่ก็ย้านยาก เลี้ยงหมาเพิ่นว่า เอามางามแท้ นั่น อุ้ย งามแท้ พี่น้อง เบิ่งจ้ะ ดินเขาเจ้างามเนาะพี่น้องเนาะ ผักขึ้นมันก็เลยงามเนาะจ้ะ เก็บม่วนเลยบัดนี้ ได้หลายเลย ยังบ่ทันเมืออยู่ โอ้ย กำลังงาม กำลังขึ้นก็มีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มื้อนี้มีแต่ผักชีล้อมเลยพี่น้อง ผักชีล้อม ผักชีล้อม อึบ อุ้ย นี่ ได้มาทั้งฮากบัดนี้ เพิ่นบ่ดับแนวดอกพี่น้อง เพิ่นแฮ่งแต่แผ่ ถอนขึ้นมาโลดจ้ะ ฮากนั่น มันแต่แผ่ แล้วเพิ่นก็เป็นวัชพืชค่ะ คนสวีเดนถือว่าเป็นวัชพืช บางคนเขาก็ เขาบ่ค่อยเก็บกินหรอกจ้ะ จากที่สอบถามคนฮู้จักกันเนาะ เขาเจ้าบ่กิน แต่ก็เป็นวัชพืชที่กินได้จ้ะ เพิ่นขึ้นนะพี่น้อง ถอนถิ่มก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่าเพิ่นหลายเนี่ย เพิ่นแก่ไวเด้ เพิ่นถืกแดด โอ้ย มันงามแท้ว่าสิเซาเก็บแล้วก็งาม โอ้ย งาม โอ้ย เก็บไปเก็บมาก็พอละติ โอ้ย คุณพี่น้องว่า อาทิตย์หนึ่งก็สิแก่หมดแล้วข้อยว่า พุ้นได้เต็มตาแล้วพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเบิ่ง งามคักจ้ะ ยอดเหลี่ยมยุบๆ อยู่ เบิ่งเบิ่ง เหี่ยเหี่ย โอ้ย สิเมือแล้วก็เมือบ่เป็น อันซ้อน พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ เต็มตาเลย พุ้นพี่น้อง เก็บไปสามีเขาว่าเบียเบียกัน ผักนี่บ่กิน ไปกินผักอิหยังเนาะพี่น้อง เต็มตาเลยพี่น้อง เอ้ย เหลี่ยม ยอดงามคัก มีแต่ยอดงามๆ เหลี่ยมยุบๆ อยู่จ้ะ